الحمد لله الحمد لله على نعمة الإسلام. اللهم ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีน พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่อัลลอฮฺตะอาลารักและเมตตาทุกท่าน มีหะดีษที่ ยิ่งใหญ่หะดีษหนึ่ง เล่า จากท่านอานัสบินมาลิกรฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า ยุตาบิอันอามิอะฮลิดดุนยามินอะฮลินนารยะมัลกิยามะฮ์ فيصبغ في النار صبغة ثم يقال له يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا رب ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة ويصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله يا رب ما مر بي بؤس قط ولا رأيت بؤسا ولا رأيت شدة قط رواه مسلم พี่น้องครับเป็นการเตือนใจพวกเราให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต ในฐานะผู้ศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ความหมายของหะดีษนี้ก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ชาวนรก ที่เคยรวยที่สุดในโลก จะถูกนำมาในวันกิยามะฮ์ แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็สั่งให้มาลาอิกะฮ์เอาเขา ชุบลงไปในนรกแค่ ครั้งเดียว แค่ครู่เดียว แล้วก็จะถามเขาว่ามนุษย์เอ๋ย เจ้าเคยเห็นเจ้าคิดว่าเจ้าเห็นอะไรที่ดีบ้างไหมในโลกดุนยานี้ หลังจากที่ผ่านการชุบลงไปในนรกแค่ ครู่เดียว เจ้ารู้สึกว่าชีวิตของเจ้าในดุนยามีอะไรที่สบายบ้างไหม เจ้าคิดว่าเจ้าเคยสะดวกสบายมีความสุขบ้างไหมตอนที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา เขาก็จะตอบว่าไม่เลยขอสาบานโอ้อัลลอฮ์ หลังจากที่ฉันผ่านนรกแค่ครู่เดียวความสุขทั้งหมดที่เคยมีในโลกดุนยา อันตรธานหายไปหมดแล้วไม่มีความรู้สึกสบายเลยแม้แต่นิดเดียว ซุบฮานัลลอฮ์ ในขณะเดียวกัน ชาวสวรรค์ ที่เคยลำบากที่สุดในโลกดุนยา ตอนที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเขาเป็นคนที่ลำบากที่สุดแต่เขาเป็นชาวสวรรค์ อัลลอฮฺตะอาลาจะเอาเขาไปชุบลงไปในสวรรค์ แค่ครู่เดียว แล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็ถามกับเขาว่า เจ้าคิดว่า ชีวิตของเจ้าในโลกดุนยาเคยลำบากบ้างไหม เจ้าเคยผ่านความทุกข์ยากบ้างไหมตอนที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา เขาก็จะตอบกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ว่า ไม่เลยยาอัลลอฮ์ ฉันไม่เคยลำบากเลย หลังจากที่ได้รับเนืมัดในสวรรค์แค่แป๊บเดียว เขาจะลืมความทุกข์ยากและความลำบากของเขาในโลกดุนยานี้ทั้งหมดเลย พี่น้องครับซุบฮานัลลอฮ์ นี่คือข้อเท็จจริง เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยากี่ปี และเราจะกลับไปอยู่ในอาคิเราะห์อีกกี่ปี ความสุขและความทุกข์ทั้งหมดที่เราเจอที่มนุษย์ต้องพบในโลกดุนยานี้ เป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขมากแค่ไหน หรือความทุกข์ที่ระทมแค่ไหน สุดท้ายมันจะมีชีวิตที่จบลงมีอายุที่จบลงในที่สุดในโลกดุนยานี้ แต่ในวันอาคิเราะห์ถ้าเป็นความสุข ก็จะเป็นความสุขถาวรถ้าเป็นความทุกข์ก็จะเป็นความทุกข์ที่นิรันดร์กาลเพราะฉะนั้นให้เราระลึกอยู่เสมอว่า ดุนยาอัดดุนยาดารุลบลา ดุนยาคือสถานที่แห่งการทดสอบ ในขณะที่อัลอาคิเราะตุดารุลญะซา อาคิเราะห์คือสถานที่แห่งการให้รางวัล เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานุลกะรีม เตือนเราอยู่เสมอให้เราระลึกถึงข้อเท็จจริงนี้ ยากอมอินนามาฮาซิฮิลฮายาตุดดุนยามะตาอ์ วะอินนัลอาคิเราะตะฮิยะดารุลกรารโอ้พรรคพวกของฉันเอ๋ย ให้พวกท่านจำเอาไว้แท้จริงแล้วดุนยาคือความสุขชั่วคราว แต่อาคิเราะห์ต่างหากล่ะคือสถานที่ที่จะเป็นดินแดนแห่งความนิรันดร์กาลถาวร พี่น้องครับหะดีษบทนี้ให้บทเรียนกับเราอย่างน้อยสองประการใหญ่ๆ อันแรกเลยบายานุฮะการะติดดุนยาบินนิสบะติลิลอาคิเราะห์ ดุนยาไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะร้าย เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์แล้ว ก็ล้วนเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นความสุขที่เราได้รับมาไม่มีทางที่จะอยู่ยาวถาวร อย่าได้เหลิงอย่าได้อวดดีอย่าได้หยิ่งยโส อย่าได้ยึดติดจนกระทั่งลืมอาคิเราะห์ ในขณะเดียวกัน ความทุกข์ที่เราต้องเจอในโลกดุนยา ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น ไม่ต้องสิ้นหวัง ไม่ต้องรู้สึกท้อแท้ ไม่ต้องรู้สึกหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ไม่ว่าความทุกข์ที่เราเจอจะใหญ่หรือหนักหน่วงแค่ไหนในความรู้สึกของเรา มันไม่เคยใหญ่เท่าความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ความเมตตาของอัลลอฮ์ تعالى ใหญ่กว่าความทุกข์ที่เราเจออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวางตัวให้ถูก เวลาที่อัลลอฮ์ تعالى ทดสอบเราด้วยความทุกข์เราจะวางตัวอย่างไร เวลาที่อัลลอฮ์ تعالى ทดสอบด้วยความสุขเราจะวางตัวอย่างไร มาอัศาบมินมุซีบะตินฟิลอัรฎิวะลาฟีอันฟุซิกุม อิลลาฟีกิตาบิมินกับลิอันนับรอฮา อินนะซาลิกะอะลัลลอฮิยะซีร ลิกัยลาตะซาอะลามาฟาตะกุม วะลาตัฟรฮูบิมาอาตากุม วัลลอฮุลายุฮิบบุกุลมุคตาลินฟะคูร ซูเราะตุลหะดีด อายะห์ที่22และ23ไม่มีสิ่งใดที่ประสบกับพวกเจ้าโอ้มนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าสิ่งที่ประสบกับเจ้าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ร้าย มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วโดยอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่เจ้าเจอกับบททดสอบลิไกลาตะซาอะลามาฟาตะกุม เวลาที่พลาดอะไรบางอย่างอย่าได้ตีโพยตีพาย อย่าได้สิ้นหวังในสิ่งที่เจ้าพลาดไป วะลาตัฟรฮูบิมาอาตากุมและเวลาที่ได้อะไรมาอย่าดีใจจนเลยเถิดจนลืมว่ามันมาจากอัลลอฮ์วัลลอฮุลายุฮิบบุกุลมุคตาลินฟะคูรอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ชอบบรรดาคนที่หยิ่งยโส บทเรียนข้อที่สองพี่น้องครับ อิชาระตุน อิลาอันนัลอากิละมันนะซรฟิลมะอาล ลาฟีอาจิลิลฮาล คนที่มีปัญญา จะให้ความสำคัญกับบั้นปลาย ในชีวิตของเขา ไม่ใช่มองแค่ ผลในระยะสั้นเพราะฉะนั้น กำหนดเป้าหมายชีวิตของเราให้มีอาคิเราะห์อยู่ข้างหน้า และเราแสวงหาดุนยา เพื่อเป็นเสบียงสู่ชีวิตอันถาวร ถ้ามีแต่ดุนยา ชีวิตของเราเสียหายอย่างแน่นอน ถ้าเป้าหมายของเราที่เราวางเอาไว้ทุกวันนี้ความทุ่มเททั้งหมดที่เราให้กับชีวิต24ชั่วโมงของเรามีแต่ดุนยา รับรองว่าพอถึงวันหนึ่งเราจะรู้สึกเสียใจและเสียดายและอาคิเราะห์ของเราก็จะเสียหายอย่างใหญ่หลวงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้เตือนเอาไว้อินนัลลซีนลายัรจูนลิกาอะนะ วะรฎูบิลฮายาติดดุนยาวะฏมะอันนูบิฮาวัลลซีนะฮุมอันอายาตินากาฟิลูน อุลาอิกะมะวาฮุมุนนาร บิมากานูยักซิบูน บรรดาคนที่ไม่ได้หวังในวันอาคิเราะห์ บรรดาคนที่ไม่ได้คิดถึงว่าเขาจะกลับไปหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในอีกโลกหนึ่ง วะรฎูบิลฮายาติดดุนยา พวกเขาพอใจกับชีวิตในโลกดุนยานี้เท่านั้น วะตมะอันนูบิฮะ และรู้สึกว่าดุนยานี้พอแล้วกับเขา ดุนยานี้คือสถานที่ที่ที่สุดแล้วในชีวิตของเขา คนเหล่านี้จะเป็นยังไงวัลลซีนะฮุมอันอายาตินากาฟิลูนบรรดาคนที่หลงลืมอายาตของ Allah سبحانه และ تعالى คำสอนของ Allah سبحانه และ تعالى ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เอาไปใช้ คนเหล่านี้อุลาอิกะมะวาฮุมุนนาร ผลตอบแทนของพวกเขา ที่พักของพวกเขาก็คือในนรกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก บิมากานูยักซิบูนด้วยการกระทำทั้งหมดที่เขาทำผลกรรมของเขาที่เขาทำในโลกดุนยาจะพาเขากลับไปสู่นรกวัลอียาซุบิลลาห์ในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาอินนัลลซีนะอามานู แท้จริงแล้วบรรดาผู้ศรัทธาวะอามิลุศศอลิฮาต และทำอามัลศอลิฮ์ ยะฮดีฮิมร็อบบุฮุมบิอีมานิฮิมอัลเลาะห์ตะอาลาจะชี้ทางพวกเขา ให้หนทางพวกเขา ด้วยความศรัทธาที่พวกเขามี ตัจรีมินตะฮติฮิมุลอันฮารฟีญันนาตินนะอีมพวกเขาจะได้กลับไปสู่สวรรค์ที่มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างของมัน ดะวาฮุมฟีฮาซุบฮานะก อัลลอฮุมมะวะตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลาม ดะวาฮุมฟีฮาซุบฮานะกอัลลอฮุมมะวะตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลามวะอาคิรุดะวาฮุมอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนพวกเขาจะกล่าวสดุดีต่อ Allah سبحانه และ تعالى พวกเขาจะกล่าวสลามซึ่งกันและกันระหว่างชาวสวรรค์และพวกเขาจะกล่าวชื่นชมสรรเสริญ Allah Ta'ala ว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนดูในซูเราะตุยูนุสตั้งแต่อายัดที่7ถึงอายัดที่10เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เรานึกถึง ความสบายที่เราจะเจอ ในสวรรค์และเราจะลืมความทุกข์ทั้งหมดที่เราเจอในโลกดุนยา ให้เรานึกถึงความทุกข์ยากและการลงโทษอันเจ็บปวดในนรก และเราจะไม่รู้สึกว่าความสบายที่เป็นมักซิยัต มันคือความสบายที่แท้จริง การที่เราจะทำตออัตต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่เราจะเชื่อฟัง Allah ที่เราจะศรัทธาต่อ Allah ที่เราจะทุ่มเทชีวิตให้กับ Allah Subhanahu wa Ta'ala รู้สึกลำบากในโลกดุนยานี้แต่อย่าลืมว่าพอถึงวันอาคิเราะห์ความลำบากทั้งหมดที่เราเจอเล็กๆน้อยๆจะไม่เหลืออยู่อีกในความรู้สึกของเราในขณะเดียวกันถ้าเราอยากจะสบาย ในโลก ที่ชั่วคราว แต่เราจะต้องเจอกับความเจ็บปวดถาวรเราจะรับมันได้หรือเปล่าวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮุอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับ ชีวิตของเรามีค่า ต้องศึกษาเกี่ยวกับอาคิเราะห์ ถ้าความทุ่มเททั้งหมด พยายามที่จะหาความรู้ พยายามที่จะลงทุน พยายามที่จะใช้แรงกายแรงทรัพย์ทุกอย่าง เพื่อเป้าหมายให้มีชีวิตที่ดีในโลกดุนยา ถ้าที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายว่าเราทำเพื่อความสบายของเราในโลกดุนยาเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องใช้แรงเท่าไหร่ คำถามก็คือ เพื่อที่จะให้เราสบายในวันอาคิเราะห์ เราต้องทุ่มเทอีกเท่าไหร่ ถ้าขนาดแค่ดุนยาอันชั่วคราวเราทุ่มเทขนาดนี้ แล้วเพื่ออาคิเราะห์ที่ถาวรทำไมเราจึง ทุ่มเทไม่ได้เท่า ส่วนหนึ่งของดุนยา ทุ่มเทเพื่อดุนยาไม่ได้ผิดแต่อย่าลืมที่จะทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์ด้วย พี่น้องครับในดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านขอดุอาอย่าให้ทั้งความรู้ ชีวิตลมหายใจทั้งหมดที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มีเป้าหมายสูงสุดแค่ดุนยา วัลอียาซุบิลลาห์ มีหะดีษที่รายงาน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษ จากอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมะ กาละ قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าน้อยครั้งมากเวลาที่ท่านนบีนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ แล้วก่อนที่จะแยกย้าย ก่อนที่ท่านนบีจะลุกขึ้นจากการนั่งในวงสนทนากับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเว้นแต่ว่าท่านจะต้องขอดุอานี้ให้กับบรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ก่อนมาชาอัลลอฮ์ ขอดุอาให้กับคนที่นั่งอยู่ด้วยขอดุอาว่ายังไงอัลลอฮุมะกซิมลานามินคัชยะติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมะอาซี วะมินฏออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตัก วะมินัลยกีนมาตุฮวินุบิฮิอะลัยนามาศาอิบัดดุนยาอัลลอฮุมะมัตติอ์นาบิอัสมาอินา วะอับศารินา วะกุวะตินามาอะฮยัยตะนา วัจอัลฮุลวาริษมินนา วัจอัลษะรนาอะลามันฎะละมะนา وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าเวลาที่ท่านนบีจะลุกจากวงนั่งชุมนุมใดๆ ท่านจะขอดุอานี้มีทั้งหมด10อย่างในดุอานี้ยาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์แบ่ง การตักวา การกลัวอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ให้เรากลัวพระองค์เราจะได้ไม่ทำบาปต่อพระองค์นี่คืออันที่หนึ่ง ยาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์แบ่งการเชื่อฟังการตออัตต่อพระองค์ให้เราทำดีเราจะได้เข้าสวรรค์ ยาอัลลอฮ์ขอให้เรามีความมั่นใจ เราจะได้รู้สึกว่าดุนยาไม่ใช่เรื่องหนักหนาสำหรับเราเวลาที่เราเจอบททดสอบแต่ถ้าเรามั่นใจกับอัลลอฮ์เราจะรู้สึกว่าดุนยาไม่ได้หนักเลย ยาอัลลอฮ์ขอให้เรามี ตาที่ดี หูที่ดีสุขภาพที่ดี ขอให้เรามีสุขภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นตาเป็นหูและขอให้มันมีสุขภาพที่ดีจนกระทั่งเราเสียชีวิตไป ยาอัลลอฮ์คนที่อธรรมต่อเราขอให้พระองค์ช่วยจัดการให้เรา ยาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์ให้ชัยชนะกับเราเหนือบรรดาศัตรูของเรา ยาอัลลอฮ์อย่าทดสอบเราในเรื่องศาสนาหมายถึงว่าอย่างไร เวลาที่เราเจอบททดสอบแล้วมันมีผลกระทบต่อศาสนาของเราอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวบางคนอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบนิดหน่อยกับดุนยาแต่ศาสนาเสียหายนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่าทดสอบเราจนกระทั่งเสียหายในเรื่องศาสนา ยาอัลลอฮ์อย่าทำให้ดุนยาเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเรา ยาอัลลอฮ์อย่าทำให้ดุนยาเป็นเรื่องที่เราทุ่มเทความรู้ทั้งหมดของเราเพื่อพิชิตแต่ดุนยาอย่างเดียววัลอียาซุบิลลาห์ ยาอัลลอฮ์อย่าให้เราอยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของบรรดาคนที่อาธรรม สุบฮานัลลอฮ์เป็นดุอาที่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจและพยายามใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตอยู่กับการเรียน บทเรียนที่เราได้รับจากดุอานี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮู ยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายอมิดดีนอัลลอฮุมะอัศลิฮอะฮวาลานาวะอะฮวาลอัลมุสลิมีนฟีกุลมะกานอัลลอฮุมะอักซิมลานามินคชยติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมะอาซีกวะมินฏออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตักวะมินัลยะกีนมาตุฮวินุบิฮิอะลัยนามะศาอิบัดดุนยาอัลลอฮุมะมัตติอ์นาบิอัสมาอินาวะอับซารินา วะกุวะตินามาอะฮยัยตะนา واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.